Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīro me เทพเทวานัง พระหลักเมืองเทวานัง พระภูมิเทวานัง ทีปธูปจะปุกขัง สักการะวันทนา สูปพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง อุทกังวรัง เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ข้าพเจ้า
ท่านที่มีดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะคะ จุดแรกที่ท่านควรจะได้ไปกราบสักการะ
ขอถวายเครื่องสังเวย
พระพุทธรูปนะคะ
และสิ่งต่างๆ แด่องค์พระหลักเมือง ขอองค์พระหลักเมืองจงรับเครื่องสังเวยและสิ่งต่างๆ ของข้าพเจ้า ขอบารมีองค์พระหลักเมือง และเทพเทพารักษ์ที่สถิตอยู่ ณ ที่นี้ จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทำการสิ่งใดได้สำเร็จ สมปณิธานที่ปรารถนาทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว บริวาร ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดจนสมาชิกดูดวงชมดาวโหราศาสตร์ไทย จงแคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งปวง ปราศจากโรคาพยาธิ และจงมีแต่ความสุข ความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญ
พวงมาลัยที่จำหน่ายอยู่บริเวณจุดจำหน่ายน้ำดื่มนะคะ แล้วก็นำพวงมาลัยไป